ที่ทำงานเนี่ย มีใครกำลังขัดแย้งกับเรื่องธุรกิจเนี่ยมีไหม
ไม่มีครับ หมู่นี้เฮียมัวจะยุ่งเรื่องจะแต่งงานครับ
แล้วคอกม้าล่ะ คอกอื่นๆเนี่ยมีขัดแย้งกันบ้างไหม
ไม่มี ม้าเราก็ไม่ค่อยได้ลงแข่ง มีแต่เรื่องจะซื้อคอกม้าจากคุณอุมา
อะไรนะ
คุณคำรณกำลังเจรจาซื้อคอกม้าจากคุณอุมา ผมคิดว่าคุณคีรีทราบ คุณอุมาควรจะบอกคุณคีรีทำไมถึงไม่บอก ผมคิดว่าคุณคีรีควรถามนะครับ
ผมรู้ว่าผมควรจะทำยังไง คุณสนองไม่ต้องมาสอนผมหรอก
ผมเพียงได้ออกความเห็นนะครับ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวผมไปเอากาแฟนะครับ
ไม่ต้องหรอกไอ้ลูกหมา
คุณผู้ชายกุ้มเรื่องอะไรล่ะครับ
อ่านหนังสืออะไรเนี่ย
หนังสือการ์ตูนครับ
แล้วทำไมไม่เตะฟุตบอลวันนี้
คุณดาวไม่อยู่ครับไปกับคุณนาย เลยไม่มีเพื่อนเตะด้วยครับ
ทำไมเองไม่อ่านหนังสือเรียนบ้างวะไอ้สอน เองอ่านหนังสือเรียนซะ จะได้เรียนเก่งๆ เผื่อวันข้างหน้าเนี่ยไม่มีค่าเนี่ย เองจะได้ไม่ลำบาก
แล้วคุณผู้ชายจะไปไหนล่ะครับ
คีรี คุณมายืนทำอะไรอยู่คะ แหมฉันตกใจหมดเลยอะ
พี่คำรณจะขอซื้อคอกม้าจากคุณเหรออุมา
ค่ะ เห็นไปเปรยๆนะคะ เป็นห่วงกลัวว่าฉันจะทำไม่ไหวถ้าชุนไม่อยู่ คงเป็นห่วงนะคะ
คุณคิดว่าพี่คำรณนะเขาเป็นห่วงจริงๆเหรอ
จริงสิคะ คุณคิดว่าไม่ใช่เหรอคะ
แล้วคุณตกลงหรือเปล่า
ฉันอาจจะขาย ถ้าชุนไม่อยู่ เพราะถ้าทำเองเนี่ยก็ หนักใจเหมือนกัน แต่ถ้าชุนยังอยู่เนี่ยฉันก็ไม่กล้าทำอะไร คุณก็ทราบนี่คะว่าเรื่องคอกม้าเนี่ยเป็นเรื่องของชุนมากกว่าของฉันซะอีก
แล้วคุณตอบพี่คำรณเขาไปว่าไงอะ
เอ ตอบว่ายังไงฉันก็จำไม่ได้ถนัดหรอกค่ะ สรุปได้ว่าฉันไม่ขัดข้อง แต่มันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนนี่คะพี่คำรณเองก็พูดแค่คำสองคำ ฉันกะว่าจะถามเขาอีกครั้งหนึ่งตอนที่คุณกลับมาแล้ว แต่ก็ไม่มีโอกาสซะละ
สนองเขามาบอกผม ว่าพี่คำรณน่ะ จะมาขอซื้อคอกม้าจากคุณ ผมก็ไม่สบายใจเลย เพราะผมรู้ว่าคุณน่ะไม่อยากขาย ดีไม่ดีอาจจะผิดใจกันซะอีก
โถ ที่ฉันไม่ขายก็เพราะว่ามันทำเงินได้ดีค่ะ แล้วถ้าฉันยังอยู่เนี่ย ฉันก็ไม่กล้าทำอะไร เพราะว่าเรื่องคอกม้าเนี่ย ชุนกับคุณพ่อเนี่ยก็เริ่มสร้างกันมาตั้งแต่ใหม่ๆ แล้วคุณพ่อเอาตัวชุนมาก็เพราะเรื่องคอกม้านี่แหละค่ะ
แล้วคุณบอกชุนเขาไปว่าไงอะ เรื่องที่พี่คำรณจะขอซื้อคอกม้าจากคุณนะ
ฉันไม่รู้หรอกค่ะ คนแก่แถมป่วยจนจะตายอยู่แล้วเนี่ย ถ้าขืนบอกแกก็ต้องกับเร่งวันตายให้แกนะสิคะ
แล้วตกลงนี้คุณจะขายหรือเปล่าเนี่ยคอกม้าของคุณนะ
ฉันอาจจะขาย ถ้าฉันตายแล้วแต่ต้องขอคิดดูก่อนนะคะเพราะหยัดเองเขาก็ทำงานได้ดีแต่ถ้าพูดถึงไหวพริบเนี่ยยังไม่ดีพอบารมีก็ยังไม่มากพอ
เลิกได้ก็เลิกซะเถอะอุมา เงินทองคุณก็มีกินไปจนตายไม่หมดแล้วเนี่ย ผมไม่อยากให้คุณไปยุ่งกับพวกคอกม้า ให้พวกเจ้ามือโต๊ดเถื่อนเนี่ยมันเหลี่ยมจัดจะตาย คุณเป็นผู้หญิงนะคุณไม่ไหวหรอก
ฉันจะกลัวทำไมคะ ฉันมีคุณค่ะ
คุณคิดว่าผมจะขึ้นมาแทนพี่คำรณอย่างนั้นเหรอ
ถ้าคุณทำคุณก็ทำได้ ลูกน้องพี่คำรณเขาก็เกรงใจคุณอยู่แล้ว
ไม่ ผมไม่เลือกเส้นทางนี้ ผมมีเส้นทางที่ดีกว่านี้ ผมอาจจะก้าวขึ้นถึงขั้นผู้ว่าการนะคุณไม่ภูมิใจเหรอ
ภูมิใจสิคะ ฉันพูดลองใจคุณไปอย่างนั้นเอง ฉันรู้ว่ายังไงยังไงน่ะ คุณก็ไม่เจริญรอยตามพี่คำรณแน่ๆ
เรื่องราวชีวิต อดีตยังฝัง ที่ยังไม่จางยังอยู่ในฝัน กับวันของเราวันเก่าวันนั้นที่ผูกพันผ้า